ถู ปัญหาหน้าสิว หน้าหมอง ใครนะครับที่ใช้เครื่องสำอางเยอะ หรือใครครับที่เจอมลภาวะสิ่งสกปรกเยอะเกินไป ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นมลภาวะทางอากาศ หรือแม้แต่สิ่งแปลกปลอม บางทีแค่ล้างหน้าเฉยอาจไม่หาย ต้องนี่เลยครับ แค่คุณใช้โทนเนอร์ตัวนี้ความสกปรกที่ฝังลึกก็จะหายไป ตามมาดูกันเลยครับ แค่เราใช้โทนเนอร์นะครับ ใส่น้ำแบบนี้ แล้วก็เช็ดหน้าแบบนี้ เช็ดได้อีก ถู คือถ้าไม่เช็ดไม่รู้เลยนะว่ามันมีสิ่งสกปรกขนาดนี้ ไม่เช็ดไม่รู้เลยว่ามีสิ่งสกปรกติดอยู่หน้าขนาดนี้ นี่ ตอนแรกไม่เห็นเลยใช่ไหมเช็ดออกมาคือเห็นเลย แล้วพอเช็ดเสร็จแล้วครับก็ต้องล้างหน้านะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ไม่ว่าคุณนะครับจะบำรุงหน้าด้วยอะไรหรือว่าไม่ได้บำรุงนะครับ หน้าของคุณนะครับ ก็จะมีความเด้งชุ่มชื้น ไม่มีแหล่งที่ทำให้เกิด